นะวันนี้ก็อากาศดีๆครับเช้าๆนะสำหรับวันที่ สิบหก ครับพี่น้องครับ วันที่หลายๆคนรอรุ้นนะ วันนี้พนัสโซ่คอฟฟี่ครับตอนเช้าๆเลยฮะทองสีทองนี้นะก็กับรสชาติ แล้วก็กลิ่นที่หอมกรุ่นนะพี่น้องครับ วันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆ แล้วก็ที่สำคัญครับมีใบแปะก๊วย ในส่วนของตัวส่วนผสมจะมีใบแปะก๊วยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะสามารถช่วยในการโอเคแหละงานวิจัยครับพี่น้องครับช่วยในการบำรุงฟื้นฟู โดยเฉพาะเรื่องของหลอดเลือดเส้นประสาทต่างๆ ที่ไปเลี้ยงในระบบสมองเรานะ แล้วก็ช่วยในการฟื้นฟูในเรื่องของอัลไซเมอร์พาร์กินสันด้วยพี่น้องครับทางอ้อมนะครับก็ถือว่าช่วยในการทำงานของระบบประสาทสมองได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมทั้งป้องกันและก็ฟื้นฟูอาการเบาหวานขึ้นตาด้วยนะครับ เบาหวานขึ้นตานะฮะนอกจากแน่นอนโสมเกาหลีก็สุดยอดครับเห็ดหลินจือก็สุดยอดอยู่แล้วใช่ไหมฮะและมีตังถังเช่าด้วย แล้วก็มีใบแปะก๊วยเพราะฉะนั้นดูแลในการต้านอนุมูลอิสระและความเสื่อมได้อย่างยอดเยี่ยมครับพี่น้องครับหอมกรุ่นมาก เห็นไหมเนี่ยชัดเจนเลยทีเดียวแล้วก็วันนี้พร้อมกับนี่ฮะสุดยอดหนังสือขายดีครับพี่น้องครับแล้วก็หนังสือที่คนหลายๆคนยกย่องครับว่าเป็นหนังสือที่คุณต้องอ่านนะคู่กับพ่อรวยสอนลูกนะฮะก็คือ The Millionaire Fast Lane ครับเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีครับของ เอ็ม เจ DeMarco ครับหนังสือเล่มนี้สุดยอดมากนะฮะเพราะฉะนั้นเติมเต็มเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็แนวคิดด้วยนะฮะพี่น้องครับเรื่องของธุรกิจด้วยนะ นะนี่คือในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ของเรากาแฟหมื่นล้านครับพานาโซครับกาแฟตาแจ้งครับพี่น้องครับชัดเจน ลูทีนโกจิเบอรี่แล้วก็เบต้าแคโรทีนสูงมากแล้วก็ต้องมีนี่ฮะแฟ้มสปอนเซอร์ด้วย ทุกท่านครับเป็นมืออาชีพนะฮะมืออาชีพทุกคนนะพี่น้องต้องใช้เครื่องมือในการทำงานด้วยนะครับให้ทำงานได้อย่างชัดเจนง่ายดายด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันในเรื่องของแบตหมดมือถือนะแบตหมดบ้างหน้าจอแตกบ้างแสงไม่พอบ้างหน้าจอเล็กบ้างนะฮะใช้แฟ้มนี้พี่น้องครับชัดเจนนี่คือเครื่องมือแบบมืออาชีพในการทำงานเนาะเพราะฉะนั้นครับเจอกันในคลิปถัดไปครับอย่าลืมทานนะฮะพานาโซคอฟฟี่ทุกเช้านะแล้วก็หนึ่งวันครับพี่น้องทานได้กี่ครั้งก็ได้นะ